โอ้ลูกพี่ตัวใหญ่มากครับ
โอ
ลูก้พี่
ย กะปอมยักษ์สิ
ต้องการคนช่วยไหมครับ
ปอมยักษ์ใช่บ่กะปอมยักษ์
อุ้ยหางต้องระวังหางนะครับ
ตัวมันใหญ่คักๆมากๆมาจากไส้
อุ้ย ใหญ่มาก ใหญ่มาก
จับทำแกงส้มไหมนี่
อุ้ยต้องเอา
โอ้ยกะปอม
อุ้ยมันจะ หลุดป่ะครับ
มันมาจากที่ไหนมันกินอะไรตัวเขาใบใหญ่ขนาดนี้
โอ้
หรือ จังสี่มันต้องทำอย่างไร
โห
จังสี่มันต้องจับลงสระ
โอ้โห ลูกพี่ตัวใหญ่มากครับ โอ้โห จะหลุดไหมครับเนี่ย โอ้ย โอ้ยอย่างกับไดโนเสาร์เลย โอ้ยเชือกขาดแล้วระวังครับ
โอ้ย โอ้ยเชือกขาดไปแล้วครับทำไงดีครับ โอ้โห ลูกพี่
เริ่มแล้วครับภาคสอง <laughs> ภาคสองมันมาจากบ้านเฮียเล้งครับ โอ้ยเสียง
โอ้ยเสียงคำรามมาก อื้อหือ
ไปแล้วครับลูกพี่โดนลากตัวไปแล้วครับ เรียบร้อย ไปลงทะเลสาบ